นี่เช็คเลี้ยว แล้วก็ ไม่ แต่ดีมาทางนี้ดีก็ไปวุ่นวายกับไอ้ดอก
เขาเรียกว่าไม่ไหวบอกไฟครับ หือ ไฟดับจังใด จะว่าไฟดับเถิด โดดร่มแล้ว นี่จะมานั่งเบิ่งนี่ มาดูเมีย เอานี่โทรศัพท์พ่อน่ะ อ๋อถ้ากะมาดู แป๊บเดียว
แบบมันเข้า
เอากดกาออกให้หน่อย
ทำไม
กดกาออกให้ด้วย
กดอะไรนะ
กดกากระบาดออก
กดไหนอีก ฮะ
เออกดออกเลย
กดที่ไหนล่ะ ออกไม่เห็นมีกล่อง พ่ออะไร
โอ้มือเหนียวเล่นบ่
ทำไมมั่วตัวหมดแล้ว แบตไม่เข้าก็อย่างนี้แหละ กดออกตรงไหน
ก็ปุ่มกลมๆข้างล่างโทรศัพท์นะ จะเห็นปุ่มกลมๆไหม
อืม
โอ้ยหน้าโทรศัพท์มันก็จะมีปุ่มกลมๆอยู่บนหน้าจอนะ
เออ อะไรนะ
ไหนปุ่มกลมๆหน้าโทรศัพท์ที่เอามือกดปุ่มลงไปนะมันจะมีปุ่มอยู่บนหน้าจอไหม
เออเห็นแล้ว
จะบอกว่ามองไม่เห็น
ทำสุกี้ให้กินคนละชามละชาม
มือเหนียวจัดเลย มือเหนียวจัด <coughs> มือเหนียวอ่ะ เล่นยากๆเลยว่ามือเหนียว คนอื่นเข้ามา4 คนครับผม ไอ้สัสกูนี่เล่นโหดเธอเลยไอ้เหี้ยมาคนเดียว ไม่ได้ว่าเล่นโหดนะไม่มีเพื่อนเล่นเนี่ย ไม่ใครเขาอยากเล่นนั่น พอแล้วมั้ง ไปหาหม ฟาร์มเอาไว้ให้เขาในวง อยากได้ AK อ่ะ ไม่มี AK เล่นบ่ AK จ๋าอยู่ไหนวะ ไม่มี AK เลยอ่ะ โอ้ย อยากมี AK ดิ ซื้อปืนมาวะ 15 17คนดูนี่ คนหนึ่งเขามีทีมมันเรียนหมดแล้ว เดี๋ยวว่ามี เดี๋ยวคนเดียวครับผม ไป บวก เรา ตรงนี้ไม่น่ามีคนลง เดี๋ยวคนอื่นเขาเล่นสี่นิ้วเขาเล่นยังไง แต่ต้องเอานิ้วชี้เดิน คนอื่นเขานิ้วโป้ครับผมนิ้วโป้เดินแต่เราเอานิ้วชี้เดินครับผม มีคนมา เฮ้ย ไม่ยังวะ เดี๋ยวคูณ3เข้าไปไหน เฮียโอ้ย ไม่มีคนจับ AK ได้เลย บอทมันขับรถได้หรือวะบอท ยิงมันเนี่ยอย่าว่า คนที่ลงอีเวนต์ไปเลย เขาชอบพากันลงอีเวนต์ ผมเอาของมาให้แล้วครับจ้าผมเอาของมาให้แล้วครับ ฮะ เออ คนอยู่บ่มี เปิดปุ๊บมีรถมาเลยไป พร้อมรับแรงปะทะ มีคนจริงอะ เราไม่ใช่คนเทพครับผม เราเล่นแบบชิวๆ <coughs> อันนี้ต้องมันใหญ่อยู่ฟัง เจอ มันโอ้โห เอ๊ะ มันมีรถจอดตรงนี้ด้วยเหรอวะ ใช่เหรอ ไม่ใช่หรอก คนมันเกิดเลย อือหือ ใช่เลย เฮ้ย ก็คิดรถมาแบบนี้บีบแตกไปในงานเลยเนี่ย ได้วะคน อุ้ย เดี๋ยวตาย เอ้า เฮ้ย ไปไหนอ่ะ ผมต้องตามเหรอเนี่ย โอ้ยตาย เป็นขี้ไปไหนแล้ววะ โอ้ยเยอะนะ ไม่หรอกมันไปไหนแล้วล่ะ ไม่ใช่ เร็วจัด เกมเขามีบวกให้ผมด้วย ผมหาคนไม่เจอนี่ ไปไหนวะ ตาย ตอนนี้เหลือ50คน รับเลย อ๋อก็อยู่กับพ่อไม่ใช่เหรอ พ่อโทรศัพท์ รับเลย คนเมื่อกี้เนี่ยคนเมื่อกี้เนี่ยโทรศัพท์พ่อเนี่ยไหม
รับคนรับ
เอาผมเล่นเกมอยู่
กดตรงไหน โหลสวัสดีครับ ครับ ประกันรถยนต์ มีประกันไหม มีแล้วครับไปทำที่ไอ้เทพิทักษ์ พรบทั้งประกันทำพร้อมกันหมดแล้วครับ ครับ ต่อพรบทำประกัน
เดี๋ยวมันต้อง สี่คนนี่ต้องมีสาม ถ้าประกันต้องถามแม่ไม่น่ามีนะประกันนะ
โอ้ยพรบเขาก็ต้องทำพร้อมกัน ทำพร้อมอยู่ในนั้น
อะไรครับ
ต่อโลก ไอ้ที่เขากางขาทั้งที่ไหน เพื่อรถเครื่องรถอะไรเนี่ยทำหมด ประกันแต่ไม่ได้ทำที่มันประเภทสองมันไม่ใช่ประเภทหนึ่ง ประเภทหนึ่ง
น่ะโทรศัพท์
โหลสวัสดีครับ ครับ ครับ นั่นเป็นที่ เป็น แฟน น้องแม่เขาครับ ครับน้องเนี่ยน้องแม่เด็ดเดี่ยวเนี่ย อยู่ไอ้ทำงานอยู่ เดี๋ยว ทำงานในหมอวินน่ะ
โรงพยาบาล
โรงพยาบาล รังสิตครับ ครับ ครับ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  ว่า เขาก็สอบถามเขาก็รู้ เป็นน้องเต้า
ต้องบอกเป็นป้า ไม่ใช่คนเดียวกันเหรอวะ ไม่ห่าวกับพี่เนาะ ที่เดียวตายแท้ จบ <coughs> ได้บ่แชมป์บ่เนี่ย
เดี๋ยวสุกี้ เล็บ ข้าวเที่ยง
We're the best.
เสียงเล่นกากเกินไม่มีใครเขาอยากเล่นด้วย ครับผม
โทรมาทั้งสองเที่ยว
รู้มาว่าเนี่ย
เที่ยวแรกถามเที่ยวแรกถาม
3 เดือน
มีประกัน เขาก็บอกมีเขาก็ว่ามันก็ต้องมี
เขาก็เฮ็ดได้ละพรบเนาะ
ใช่พรบต้องทำประกันพร้อมเขาก็บอกว่า เขาก็ต้องทำประกันพร้อม
อืม ที่ เราไปถึงได้เนี่ยถึงว่าเขาถึงว่า